ตัวนี้จะเป็น ยีนที่ค่อนข้างจะใหม่มากในบ้านเรานะฮะ ยังไม่มีเลยเพราะนี้ผมก็เพิ่งเคยเอาเข้ามาตัวแรกเห็นมันดูแปลกใหม่ดีแล้วก็ราคาแบบไม่สูงมาก ตัวนี้จะเป็น Panther Pied นะฮะ Halfman Pied เนี่ยมันจะให้สีออกโทนน้ำตาล แดงๆดำๆนะฮะ101,000 GHI Mojave Cloud สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะฮะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ EP 2 เลยเพราะว่า EP แรกเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่างูนำเข้ามีอะไรกันอีกบ้างนะฮะ มาดูกันต่อให้มันจบไป ตัวนี้จะเป็น Pied 66% Het Ultra Male ซึ่งตัวนี้ถือว่าได้ลุ้นมากๆนะตัวนี้รหัส R 248 ราคา 34,500 บาท ตัวนี้ได้ลุ้นยังไง คิดดูข้างตัวส้มขนาดนี้นะ ผมบอกเลยว่า pied ที่ปกติส้มขนาดนี้มันก็ไม่ได้จะมีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นสำหรับ pied ธรรมดา single morph ที่สีมันดีมาได้ขนาดนี้ อย่าง track สีส้มข้างลำตัวนะครับผมจะแบบจี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็ดุมากด้วยนะตัวนี้ ถ้าใครอยากได้งูเชื่องๆไอ้นี่ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่กินเก่งนะแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยตัวเนี้ย ดูสีส้มข้างลำตัวคือดีมาก pattern ก็ดี เพราะว่า ตัวนี้จะค่อนข้างไปในแนวที่เป็น low white นะ นี่ ก็จะมี pattern ที่แบบ เยอะแล้วก็ขาวน้อยหน่อยนะตัวนี้ก็ได้โชว์ลวดลายนะตัวนี้จะเป็น ยีนที่ค่อนข้างจะใหม่มากในบ้านเรานะฮะยังไม่มีเลยเพราะนี้ผมก็เพิ่งเคยเอาเข้ามาตัวแรกเห็นมันดูแปลกใหม่ดีแล้วก็ราคาแบบไม่สูงมาก ตัวนี้จะเป็น Panther Pied นะฮะ Panther Pied เนี่ยตัวนี้รหัส 204 ตัวนี้รหัส 204 นะครับผมราคา 55,000 บาท ซึ่งไม่ได้ถือว่าแบบแพงมากสำหรับยีนใหม่ๆนะครับ ซึ่ง Panther เนี่ย จะให้เอกลักษณ์ในลักษณะที่แบบเหมือนจะทำให้เท่าที่ผมดู combo มาเยอะๆนะ จะทำให้ลาย ของ pied นะครับหายไปนะครับลายที่มันเยอะๆของ pied จะหายไปแล้วมันก็จะออกมาเป็นดำๆแล้วก็จะเป็นโล้นๆแทน นะลายตรงนี้จะหายแล้วก็จะเป็นให้แทนที่ด้วยสีที่เป็นสีดำสีดำสีเหลืองอะไรเงี้ยซึ่งไอตัว Panther Pied เนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่ดูมันจะไปกับพาเซลได้ดีนะซึ่งตัว Super Pastel Panther Pied กับ ตัว Pastel Panther Pied อะไรพวกนี้สวย ซึ่งมันก็จะมีตัวแบบพวก OD YB Panther Pied อะไรเงี้ยก็สวยนะ คือมันก็จะให้สีที่มันเป็นแบบดำตามเส้น คือยิ่งดำตรงนี้มันจะค่อนข้างลึกมากด้วยนะฮะ สำหรับเท่าที่ผมลองดู Panther Pied มา ซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งเคยเอาเข้ามา ตัวแรกเลย นี่มีอีโมจิด้วยนะฮะ นี่ มีหน้ายิ้ม ตรงนี้นะครับผม1ที่ pattern ดีมากน่ารักมากตัวนี้ไม่ดุด้วย ใครอยากได้ pied ตัวแบบ สวยๆ morph ใหม่ๆต่อยอดดีๆทำแล้วออกมาไม่ซ้ำใครตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยใช้ได้ทีเดียว มาถึงตัวพระเอกของเราตัวนี้อีกหนึ่งพระเอกเลยตัวนี้จะเป็น GHI Mojave Cloud นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวผู้ R261 ราคา 110,000 บาทนะ 110,000 GHI Mojave Cloud หน้าดำๆแล้วก็กินเก่งด้วยดุด้วยนะฮะตัวนี้แต่กินง่ายมากมากแบบมากโคตรๆนะตัวนี้ตัวใหญ่มากดูเทียบไซส์กับมือผมคือปีหน้านี่ลุ้นทำได้เลยแบบแน่นอน อัดเอาไปอัดจริงๆปีนี้สิ้นปีนี้ก็ไม่แน่นะจริงๆแล้วตัวนี้ก็ ถือว่าเป็น morph ที่แบบกำลังมาเลยใน clown นะตอนนี้ยีน combo ของ GHI ก็กำลังฮิตฮอตเวอร์เลยสำหรับ ใน clown นะฮะแล้วก็เอาไปทำตัวสวยๆได้อีกเยอะไม่ว่าจะเป็น GHI Leopard Cloud หรือว่าจะเป็น Red Stripe หรือว่าจะเป็น YB หรือ จะเข้ากับพวก Confusion ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะจัดเต็มแน่นอนนะตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ที่ถือว่าน่าสะสมมากๆเลยตัวหนึ่งดู pattern ดูลาย นี่นะดู size pattern ข้างลำตัว จะแบบดูเป็นหยักๆนะสวยงามมากสว่างตัวนี้จะออกแนวสีโทนค่อนข้างจะสว่างหน่อยนะ มาถึงตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Orange Dream Enchi นะ 100% Het Cloud เอ้ยมี YB ด้วย OD Enchi YB 100% Het Cloud ตัวนี้รหัส B284 นะฮะตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 53,500 บาทเป็นงูปี 21 นะฮะกินเก่งไซส์ดี ใครหาตัวเมียอันนี้ตัวเมียต่อยอดดีๆสาย clown นะครับ OD Enchi YB คือศูนย์รวมยีน ที่โดดเด่นสว่างนะฮะ ก็สามารถ ดูตัวนี้ได้เลยสีส้มข้างลำตัวนี่ถือว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควร มันเป็นสีออกโทนส้มเหลืองที่ค่อนข้างจะเข้มมากเหมือนกัน คือตัวนี้ถ้าตอนเด็กๆผมว่าน่า จะจี๊ดเอาเรื่องเหมือนกันนะอันนี้คือมันก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่แล้วด้วยคืออาจจะประมาณสัก400กรัมหรือเปล่าซึ่งตัวนี้ก็ต่อยอดได้ดีมากเลยนะในสาย clown ราคา 53,500 บาทนะครับ OD Enchi YB 100% Het Cloud ปี 21 ครับ ตัวนี้นะครับผม เป็น OD Enchi Vanilla Cloud นะฮะเป็นตัวผู้ 4 ยีน R207 ราคา 54,000 บาทเป็นงูปี 21 ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นดาวเด่นยีนสว่าง OD Enchi Vanilla Cloud ซึ่งสามารถเอาไปทำกับอื่นๆก็ได้อีกเพียบไม่ว่าจะเอาไปเข้ากับพวก Leopard Spot Nose Banana อะไรต่างๆนานาก็สามารถเอาไปเข้าได้หรือว่าจะเอาไปเข้าพวกสายดำก็คิดว่าก็ไม่แย่นะสำหรับตัวผู้ มี cloud แบบมีถึง4ยีนราคา 54,000 บาทนี่ก็ถือว่าไม่ได้แรงเพราะว่า สามารถเอาไปแจกต่อยอดได้แบบค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลยเหมือนกัน OD Enchi Vanilla Cloud นะ ตัวนี้จะเป็น Enchi 100% Double Het Lavender Pied นะครับ หรือว่า Het Dreamsicle นะครับผม Double Het Lavender Pied เป็น Enchi ธรรมดานี่แหละ เป็นตัวเมีย morph เดี่ยวๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องมีอะไรมากวน อันนี้จะเป็นปี 21 ตัวเมีย R249 นะ ตัวนี้ราคา 48,500 บาท ซึ่ง Enchi Dreamsicle เนี่ยสวยมากนะฮะ ไม่เชื่อลองไปเปิดใน Google ดูได้ เพราะว่าจัสตินเขาทำได้แล้วนะ เป็นEnchi Dreamsicle สวยมาก ตัวนี้จึงเป็นอะไรในการต่อยอด Dreamsicle ที่ดีมากๆในราคา 48,500 บาทเป็นตัวเมียด้วยนะครับผม ข้างตัวก็ส้มดีนะเนี่ยถ้าเทียบกับ morph เดี่ยวก็ถือว่า มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะ ดีดีแบบใช้ได้เลยตัวนี้ มาถึงตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Lavender 100% Het Cloud รหัส R 254 ราคา 49,000 บาทเป็นตัวผู้นะครับผมเป็น Lavender Het Cloud ก็คือ ทำ Grail ได้นะฮะอันนี้จะเป็นตัวผู้ ใครมีตัวเมีย Double Het Grail โน่นนี่นั่นก็สามารถเอาไปทำ Grail ตัวเต็มได้เลย ซึ่ง Grail ตัวเต็มเนี่ย ราคาสูงมากอยู่เหมือนกัน เกิน แสน กว่า 200,000นู่นนะถ้าตัวเมียนะ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ชั้นดีมากๆเป็น Lavender Het Cloud นะฮะ 100%ด้วยไม่ต้องลุ้น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต่อยอดได้ดีสำหรับคนที่มีตัวเมียหรือว่าคนที่ชื่นชอบ Grail นะก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ ตัวนี้จะเป็น Pastel GHI 100% Het Desert Ghost ตัวเมีย R274 นะตัวนี้ ราคา 55,000 บาท ตัวนี้ R274 Pastel GHI 100% Het Desert Ghost นะหรือ HDG ของเรา ซึ่ง GHI DG เนี่ยก็ถือว่าราคาสูงอยู่พอสมควร นะตัวนี้ก็ ราคา 55,000 GHI Cloud น่าจะประมาณแสนนิดๆนะน่าจะบวกลบแถวๆนั้น ซึ่งตัวนี้ก็เอาสามารถเอาไปทำแบบ GHI Cloud Combo ได้สำหรับใครที่มี DG ตัวเต็มยีนเจ๋งๆ อยู่ที่บ้านนะฮะตัวนี้ก็ Pastel GHI 100% HDG สวยงามมากตัวนี้เป็นปี 21 นะฮะ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Nanny 100% Het Desert Ghost ตัวนี้จะเป็นตัวผู้รหัส R291 นะตัวนี้ ราคา 18,000 บาทนะ ตัวนี้ Nanny 100% HDG เลย เป็น morph เดี่ยวนะ ก็คือ Nanny เนี่ยจะเป็นแนวสายดำนะฮะก็จะมี head stamp ตรงหัว แล้วก็จะเป็นลายแบบยุ่งๆ จะเป็นลายแบบเหมือนกึ่งๆ หัวใจอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นวิ่งวิ่ง ประมาณนี้ นะซึ่งมันเป็นสายดำนะ มี super form ด้วยมี super Nanny นะตัวนี้ ก็สำหรับใครที่อยากได้ DG เอาไปทำ Nanny Combo DG ในราคาแบบไม่แรงมากอย่างนี้ด้วย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เลยทำตัว อื่นๆที่คนไม่ค่อยมีกันด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น rare item เลย ตัวนี้ดันเข้าคราบพอดีเลย เสียดายจัง จริงๆ สวยนะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นAlbino Fire YB OD นะ Albino OD Fire YB นั่นแหละ ก็คือเป็นตัวเมียปี 21 นะ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 34,000 บาท Albino OD Fire YB ก็ ถือว่าไม่ได้หาง่ายนะ เพราะว่า มัน ยีนมันเยอะใช่ไหม แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดทำพวกเป็น Cannino OD หรืออะไรพวกนี้ต่างๆ ได้อีกเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียด้วยนะครับผม ก็ดูชัดเจนนะ สำหรับเท่าที่ผมดูก็ YB นี่เท่าที่ดูนี่เห็นอยู่นะ flame ข้างลำตัวก็ขึ้นตามข้างๆอย่างนี้ TT OD นะฮะ แล้วก็ไฟ OD นี่มีแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันลายมันกลายเป็นบั้งแบบใหญ่ๆนะ คือมันจะค่อนข้างเป็นดูเป็นลักษณะเป็น banded ค่อนข้างเยอะ เป็นลายแบบหนาๆยาวๆแบบนี้ แล้วก็ไฟมันจะทำให้สว่างขึ้นนะ ก็จะดู bright ขึ้นอีก step หนึ่ง ตัวนี้นะจะเป็น Halfman Pied ตัวนี้จะเป็นตัวเมียรหัส R217 ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 78,500 บาท Halfman Pied ตัวเมียหายากอยู่นะ ตัวเมียนะ 78,500 ตัวนี้เป็นปี 21 เป็น low white นะตัวนี้ แต่ว่า pattern กับอันนี้งูใหญ่นี่แบบจับยากเวอร์ นะนี่ ดูตาม pattern นะผมอันนี้ก็จะเป็น high white มีขาว แล้วก็ Halfman Pied เนี่ยมันจะให้สีออกโทนน้ำตาลแดงๆดำๆนะคือขอบพวกนี้จะออกโทนดำแล้วก็จะให้สีความแบบมีความส้มน้ำตาลอยู่ตรงด้านข้างของ flame ที่มันจะติดกระดำนะ ใช่เนี่ยจะสังเกตดูว่าขอบเนี่ยจะดำตลอดตลอดเลย แล้วก็ pattern ตรง พวกนี้ก็จะออกโทนสีดำตัดกับน้ำตาลแดงก็จะทำให้ pied เนี่ยดูมีความโดดเด่นขึ้น ขาวขึ้นนะฮะสวยขึ้นเพราะว่าเวลาถ้าพวกงูที่มันตัดขอบดำใน pied แบบชัดๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้สีขาวมันตัดกับสีดำแบบมันชัดเจนขึ้น แล้วมันก็จะทำให้งูมันดูโดดเด่นขึ้นสวยขึ้นนะฮะซึ่งตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะราวๆ300-400 กรัม ตัวนี้ก็ อีกหน่อยก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยนะตัวนี้ก็กินเก่งด้วยสำหรับ Halfman Pied นะตัวเมีย และใครกำลังมองหาตัวผู้ที่พร้อม แบบได้ลุ้นนะเอาใช้คำว่าได้ลุ้นเนี่ยได้ลุ้นเลย ได้ลุ้นผสมปีนี้นะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะน่าจะประมาณ 400-500 กรัม ถ้าเท่าที่อุ้มนะ คือตัวนี้จะเป็น OD 5 YB 100% Het Pied รหัส R241 ราคา 29,000 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นงูปี 21 ซึ่ง กินเก่งและถ้าเอาไปขุน ดีๆนะครับผม รีบๆโดนรีบๆซื้อกันไปก็อาจจะมีความผสมทันภายในสิ้นปีนี้เลย หรือว่าถ้าปีหน้านี้ก็คิดว่าได้แน่ๆละเพราะว่าไซส์ดีมาก ตัวนี้จะ OD เป็น OD ที่สวยนะฮะ เกรดดีนะครับผมนี่ดูแบบชัดเจน OD 5 YB แบบไม่ต้องเอต้องอะเลยดูเฟรมนะครับผมนี่อันนี้ก็คือจะเป็น marking ของ pied นะฮะเป็น het pied ก็จะเป็น marking แนวนี้ นี่เป็นแนวแบบยาวๆ ตัวนี้ OD 5YB 100% het pied ตัวนี้เหลือตัวเดียว หมดแล้วหมดเลยนะ ไซส์นี้ช้าก็อดอีกเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น Cypress Mojave Yellow Belly นะครับผม Cypress Mo YB ปี 21 ตัวเมีย รหัส R277 ตัวนี้รหัส R277 ราคา 39,500 บาท Cypress Mo YB ตัวนี้ก็สวยนะ เฟรมขึ้นแบบเปิดแบบ YB คือชัดอยู่ นี่ คือมีเปิดข้างๆสูงเลย ซึ่งตัวนี้ดีมากๆ ใครที่กำลังมี clown ยีนดีๆ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Spot Nose Black Pastel หรืออะไรพวกนี้สามารถเอามาเข้ากับตัวนี้ได้เลย หรือ clown morph อื่นๆก็ได้ ตัวนี้เอาจริงๆ คือมันไม่มียีนเสียเลย และมันต่อยอดใน clown ดีมากๆ เหมาะกับการที่แบบเก็บตัวธรรมดาเพื่อเอาไปตี 100% Het Clown นะครับผม แล้วก็อาจจะเอามาขายหรือจะเอามาเก็บเอง เก็บต่อยอดเองก็ดีแบบสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียปี 21 นะครับ น้ำหนักน่าจะสัก 300 กรัม 250 กรัม 300 กรัมมั้งนะตัวนี้จะแนวแบบยาวๆหน่อย หัวใหญ่นะ แต่เดี๋ยวถ้าเอาไปขุนอัดอาหารดีๆ ผมว่าโตเร็วนะฮะงูสงนี้ นี่เริ่มจากตัวที่ดำๆก่อนนะฮะ ตัวที่ดำๆตัวนี้จะเป็น Cypress Leopard Mojave นะตัวนี้ Cypress Leopard Mojave ตัวนี้จะเป็นรหัสปี 260 ปี 21 ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 41,500 บาท ตัวนี้ 41,500 บาท เป็น Cypress นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น Cypress Leopard Mojave นะฮะ ราคา 41,500 บาท คือเป็น Perfect Style นะฮะ ดูลายหลังยาวหัวจดหางนะฮะ แล้วก็แบบมีสีดำแบบเข้มๆนะ ลายดุๆดันๆ แบบเท่ๆ นี่นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องคอกเดียวกันเทียบดูนะฮะ ตัวขวามือผมเนี่ยที่เอามาใหม่ตัวนี้จะเป็นมีไฟด้วยนะครับผม มันก็คือ Cypress Leopard Mojave Fire รหัส R261 ราคา 45,000 บาท ตัวตะกี้ตัวซ้ายตัวดำเนี่ย 41,500 ตัวขวา 45,000 บาทนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบเลยว่าจะชอบตัวไหน คือไอ้ตัวขวาเนี่ยจะ perfect style เหมือนกัน หัวจนหางไม่มีขาดนะฮะ เส้นยาวๆ สว่างๆ แบบตัดดำก็จะดูแบบสวยไปในอีกแบบหนึ่ง ส่วนไอ้ตัวซ้ายเนี่ยจะออกแนวแบบ ดำๆนะจะดำๆเท่ๆนะซึ่งแล้วแต่คนชอบเลยอันนี้ว่าอยากจะได้ไฟไหมก็ลองเนี่ยเทียบสีกันให้ดูระหว่าง2ตัวนี้นะ ก็จะมีความชัดเจนมากๆเลยว่ามีไฟกับไม่มีไฟหน้าตาเป็นยังไงนะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับ คลิปงูนำเข้าของ Reality Ball Python Farm ที่รอบนี้มีไม่เยอะมากเพราะว่าที่เหลือคือไปหมดแล้วนะครับขายไปแล้วนะตัวนี้คือตัวที่ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็พร้อมขายนะ หากใครสนใจก็แอดมาได้เลยที่ @realityball นะฮะหรือว่า Facebook เว็บไซต์ก็คือ realityballpython.com นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผม